ช่วงนี้เราสองคนและทีมงานเชิญชวนทุกท่านนะครับร่วมกันทำบุญดีกว่าอาจจะเป็นจังหวะที่ดีนะครับที่เราจะมาทำบุญร่วมกันนะครับโดยทางธนาคารกรุงเทพครับได้มีการจัดพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานนะครับประจำปีพุทธศักราช
ค่ะ
2566 ครับณวัดแก้วพิจิตรพระอารามหลวงนะครับที่จังหวัดปราจีนบุรีครับ โดยในปีนี้ครับธนาคารกรุงเทพได้น้อมนำไปถวายพระสงฆ์จำพรรษาการท่วนไตรมาสณวัดแก้วพิจิตรพระอารามหลวงอำเภอเมืองปราจีนบุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับในวันอาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ตรงกับวันแรม 14 ข้ามเดือน 11 ซึ่งพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานเป็นประเพณีปฏิบัติที่ธนาคารกรุงเทพได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 57 วัดแก้วพิจิตรพระอารามหลวงเป็นวัดเก่าแก่ของจังหวัดปราจีนบุรีสร้างเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2422 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ครั้นเมื่อเจ้าพระยาอภัยภูเบศรชุ่มอภัยวงศ์สละตำแหน่งเจ้าเมืองพระตะบองแล้วย้ายมาพำนักที่จังหวัดปราจีนบุรี ท่านได้เป็นโยมอุปถากสำคัญในการบูรณะปฏิสังขรณ์รวมทั้งก่อสร้างเสนาสนะถาวรวัตถุและปูชนียวัตถุภายในวัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระอุโบสถจนทำให้วัดแก้วพิจิตรมีเอกลักษณ์และความงดงามจนถึงปัจจุบันได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานจากกรมศิลปากรในปีพุทธศักราช 2533 อีกทั้งยังถือได้ว่าเป็นวัดประจำสกุลอภัยวงศ์นอกจากนี้ภายในวัดแก้วพิจิตรยังเป็นที่ประดิษฐานพระรัตนสุวรรณพระพุทธรูปทองคำทรงเครื่องสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองปราจีนบุรี ธนาคารกรุงเทพจึงขอเรียนเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันทำบุญในพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานประจำปีพุทธศักราช 2566 ได้ที่ชื่อบัญชีพระกฐินพระราชทานธนาคารกรุงเทพเลขที่บัญชี 101-7-315-399 สาขาสำนักงานใหญ่สีลมโดยสามารถร่วมทำบุญได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 11 พฤศจิกายนพุทธศักราช 2566 นะครับเราขึ้นเลขที่บัญชีไว้ที่หน้าจอให้ทุกท่านร่วมกันทำบุญแล้วนะฮะ และพิเศษครับสำหรับผู้ที่ร่วมทำบุญตั้งแต่ 500 บาทขึ้นไปรับกริ่งพระรัตนสุวรรณเนื้อทองเหลืองที่ระลึกงานพระกฐินพระราชทานธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนประจำปีพุทธศักราช 2566 ซึ่งประกอบพิธีพุทธาภิเษกเมื่อวันที่ 25 กันยายน พุทธศักราช 2566 ณ พระอุโบสถวัดแก้วพิจิตรโดยได้รับความเมตตาจากเจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีธงชัยธรรมทโชเจ้าคณะใหญ่หนกลางกรรมการมหาเถรสมาคมเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยพระเถระคณาจารย์ชื่อดัง 10 รูปจากจังหวัดปราจีนบุรีฉะเชิงเทรา นครนายกสระแก้วชลบุรีบุรีรัมย์และเชียงใหม่นั่งปรกอธิษฐานจิต ผู้มีจิตศรัทธาที่ร่วมทำบุญในครั้งนี้ครับติดต่อขอรับใบอนุโมทนาบัตรเพื่อนำหลักฐานไปลดหย่อนภาษีได้1เท่าโดยติดต่อพร้อมแนบหลักฐานการโอนเงินร่วมทำบุญได้ที่ฝ่ายการประชาสัมพันธ์ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนโทร 02 626 3403 และ 02 626 3351 และสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สาขาหรือสำนักธุรกิจที่ท่านติดต่อครับ
ถือเป็นอีกหนึ่งบุญใหญ่ประจำปีนะคะ ที่เราอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมให้มาร่วมทำบุญร่วมกันแหละค่ะ